วันนี้ตัวเลขของไทยแตะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
မိန်းကလေးဘက်ကပစ္စည်းတွေသေချာပြင်ထားမယ်နော်။ ဒီခုနှစ်ဆယ်နဲ့ခြောက်
ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาแล้วรัฐบาลปฏิเสธการรักษาฟรีได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรมันระบุในรัฐธรรมนูญไว้ พวกที่เล่นการพนันอยู่ในประเทศพวกกระทำความผิดตามกฎหมายรวมคนหมู่มากไม่ว่าจะเป็นม็อบคนใดคนหนึ่งม็อบสีไหนสีหนึ่งนะครับม็อบราษฎรที่สร้างความเดือดร้อนดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ตามสมมุติว่าเขาป่วยขึ้นมา โควิด สิบเก้า ขณะชุมนุมแล้วเกิดป่วยขึ้นมา ภาครัฐปฏิเสธที่จะไม่รักษาได้ไหมไม่ได้ นะครับภาครัฐต้องไปเรียกเงินจากเขาได้ไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือว่า ปฏิเสธการรักษาไม่ได้ต้องรักษาพยาบาลให้เขาฟรี นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นหลักที่ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบบางเรื่องก็มันก็เป็นสะใจนะ แต่ความจริงความสะใจก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่สามารถทำได้
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทยในระลอกที่สอง นะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเป็นระลอกใหม่ นะครับไม่ใช่เป็นระลอกที่สองนะผมเรียกง่ายๆว่าเป็นระลอกที่สองที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆนะก็คือเกิดขึ้นมาตอนนี้ประเทศอื่นๆเนี่ย <coughs> ในสหรัฐนี่เกิดเป็นสิบระลอกกันนะ เยอะมาก นะครับตอนนี้มีทั่วโลกติดแล้วมากกว่าเก้าสิบล้านคนตายเกือบสองล้าน นะครับถือว่าหนักมาก นะครับและเหตุการณ์หลังนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งผมเตือนไปแล้วและปัญหาหลักคือเรื่องของการเคาน์ดาวน์การรวมของคนหมู่มากไม่ว่าจะเป็นการเล่นการพนันแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้โควิด สิบเก้า เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทย แต่ประเด็นตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า หลังจากที่มีการจับกลุ่มนะครับกลุ่มคนที่ลักลอบเล่นการพนันนะครับหลังจากที่มีกลุ่มคนไทยที่ไปอยู่ในบ่อนการพนันอยู่ฝั่งประเทศพม่าลาวเขมรเนี่ยพยายามจะแห่กลับมายังประเทศไทยเจ้าที่ของไทยต้องเอารถไปรับกลับเข้ามาเพื่อทำการไปทำการกักโรค อนุทินชาญวีรกุลนะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการหารือกับหมอว่าจะทำการยกเลิก รักษาฟรีนะครับให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ที่ติดโควิด สิบเก้า นะมาจากต่างประเทศลักลอบเล่นการพนันกระทำผิดกฎหมายนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะผมจะมาอธิบายทางกฎหมายว่าคุณอนุทินทำได้หรือไม่และผลจะออกมาเป็นอย่างไรและมันจะส่งผลกระทบต่อคนทั้งหมดของไทยอย่างไรบ้าง
ของสถานการณ์โลกแตะไปที่ เก้าสิบ ล้านแล้วนะครับเป็นวันแรกที่รายงานกันขนาดนี้ แล้วจำนวนตัวเลขต่อวันเนี่ย เจ็ดแสน กว่านะครับ มันแสดงถึงความรุนแรงของโรคอย่างเยอะอยู่นะครับ <coughs> ทางการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะครับที่ไปจากโลกนี้แล้ว อันดับของไทยเราขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นนี้ เอาไม่ใช่จำนวนลดลงเนี่ยเท่ากับจำนวนตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักแต่ว่าก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์จริงอย่างที่ว่านะครับตอนนี้วันนี้ตัวเลขของไทยแตะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด นะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมขึ้นมาอีก สองร้อยสี่สิบห้า เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ สองร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ต่างประเทศ ก็คือใน state quarantine ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรง สองร้อยสี่สิบห้า เนี่ยแบ่งแยกออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายที่มารับบริการยังระบบสาธารณสุขนะครับแล้วก็ไปค้นหาเชิงรุกเนี่ยได้ สี่สิบสาม ตัวเลขตัวนี้น้อยหน่อยหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับ ไป พื้นที่ใดนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีทั้งคนไทยและคน คนใช้แรงงานต่างต่างต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับ มีคนที่เดินทางเข้ามายัง state quarantine ยี่สิบเอ็ด อย่างที่ว่านะครับ ตอนนี้หายป่วยไปแล้วส่ง หกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่ที่ต้องรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สามพันแปดร้อยสาม รายมีรายงานว่าตอนนี้มีผู้ป่วยหนักนะครับคำว่าหนักเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าจะต้อง รายงานปรับเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้ได้ยาได้เร็วขึ้น ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ท่อช่วยหายใจทุกคนนะครับตอนนี้มีอยู่ สิบเจ็ด ราย สิบเจ็ด รายนี้ที่ประกาศออกมาเป็นผู้ป่วยหนักเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้ยาต้านไวรัสเร็วขึ้นนะครับโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
หลังจากนี้ในกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นจากบ่อนการพนันจากการลักลอบเข้าประเทศเนี่ยถ้าติดเชื้อจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองความชัดเจนเรื่องนี้เป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ประกาศออกมาจะยิ่งทำให้คนที่เขาติดเชื้อเนี่ยไม่กล้าเข้ามารับการตรวจและมีความเสี่ยงที่จะไปกระจายโรคต่อหรือไม่ครับ
ก็ ถ้าเขามี เรื่องของการปิดบังติดเชื้อแล้วปิดบังพยายามปิดบังนะครับ ไม่ร่วมมือแล้วก็ไม่มีแอปไม่มีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องได้รับโทษตามข้อกำหนดอย่างที่ว่านะครับ ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูตามกฎเกณฑ์ของทาง กระทรวงสาธารณสุขผมไม่สามารถที่จะแบ่งแยกย่อยได้นะครับถ้ามี เขาเรียกอะไรนะประกันสุขภาพเป็นของส่วนตัวบางคนเขาร่ำรวยนะถึงแม้เล่นพนันแต่มีประกันสุขภาพของเขา อ่านี้ประกันจะจ่ายไม่จ่ายก็ขึ้นอยู่กับทางเขานะครับส่วนกรณีของต่างด้าวนะครับก็เช่นกันก็คงจะต้องดูเป็นรายกรณีแต่ถ้าประสงค์ เขาเรียกอะไรประสงค์ไม่ดีคือหรือปิดบังเนี่ย ผมว่าก็คงจะต้องมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างด้วยประเด็นบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อ ถือว่าเป็นขาลงหรือยัง ถ้าเห็นกราฟยังไม่มีตัวไหนบอกว่าลงเลยนะครับ แต่ถามว่าทรงไหมก็ ก็ถ้าเป็นกราฟเป็นสัปดาห์ยังขึ้นอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเป็นกราฟตัวที่เป็นรายวันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ถามว่าตัวเลขใหม่เนี่ยก็ยังอยู่ตัวเลขระดับสองร้อย สองร้อย สองร้อยแต่แต่ถ้าสะสมมันก็จะต้องทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้น ก็ยังใช้คำว่า ทรงนะครับ ว่าอย่างนั้นก่อนนะครับทรงตัวแต่ จะขึ้นจะลง ก็ต้องลุ้นกันเป็นวันๆลุ้นกันเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำ
မိန်းကလေးဘက်က ပစ္စည်းတွေသေချာပြင်ထားမယ်နော်။ အေရှစ်ဆယ့်ခြောက် အေရှစ်ဆယ့်ကိုး အေရှစ်ဆယ့်ရှစ် အေနှစ်ဆယ့်ခုနစ်အမြန်ဆုံးလာပေးပါ။ အေလေးဆယ့်လေး အေလေးဆယ့်လေး အေလေးဆယ့်ငါး။
ครับก็สำหรับผู้ที่ผ่านการการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อที่โรงพยาบาลสนามแล้วนะครับก็วันนี้กลับจะกลับเข้ามาสองร้อยเก้าสิบสองคนนะครับก็ทยอยเข้ามาขั้นตอนการเข้ามาเนี่ยก็จะลงทะเบียนที่ตม.ก่อนนะครับเพื่อทำประวัติการเข้าเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการล็อกพื้นที่ล็อกดาวน์นะฮะก็คือการเข้าออกก็ต้องผ่านผ่านความมั่นคงนะครับพอเข้าตรวจการ ในผ่านตมไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในนี้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าจะประสงค์จะออกเนี่ยก็ต้องทำเรื่องทำทำเรื่องมาให้ผ่านสาธารณสุขให้สาธารณสุขได้อนุญาตนะครับโดยมีเอกสารรับรองทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับก็ถึงจะออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเดินเข้าออกเนี่ยจะไม่ได้ถ้าออกคือออกไปเลยจนกว่าตลาดกุ้งจะเปิดนะครับ
การข้างในภายในนั้นเขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่การทำงานโดยการควบคุมของทางสาธารณสุขครับก็จะมีกระบวนการต่างๆที่เข้าไปดำเนินการเช่นตอนนี้จะมีการลงไปก็จะมีการตรวจความเข้มของตม.ซึ่งจะต้องให้บันทึกในรายการรายละเอียดของแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เมื่อเข้าไปข้างในแล้วเขาก็มีวิถีตามปกติเพื่อรอที่จะให้ตลาดกลางกุ้งนั้นได้ทำการเปิดเพื่อจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายให้กับคนไทยต่อไปช่วงนี้ก็จะเป็นรอระหว่างมีบางส่วนที่เป็นผู้อยู่ข้างในแล้วอาจจะติดเชื้อได้เนี่ยก็ลองระยะเวลาดูอาการถ้าข้างในหมดแล้วเมื่อไหร่นั้นตลาดกลางกุ้งก็พร้อมที่จะเปิดให้กับบริการพ่อแม่พี่น้องในอนาคตได้ต่อไปตามนโยบายของจังหวัดสมุทรสาครครับ
นั่นคงเป็นปรากฏการณ์โดยภาพรวมตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิดที่ สิบเก้า ที่เจอตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการตรวจแนวรุกนะครับก็พบอยู่สองร้อยสี่สิบกว่า นะครับที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็พบร้อยกว่าคนขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าสามร้อยกว่านะฮะลงมาสองร้อยต้นๆต่อมาขึ้นมาสองร้อยสี่สิบกว่า นะครับโดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็เป็นการสืบค้นนะ ซึ่งเจ้าที่เขาทำการสืบค้นในประเทศไทย นำรถนะครับ ตรวจพระราชทานไปทำการค้นหานะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยค่าตรวจอย่างเดียวก็ประมาณ สี่พัน บาทต่อคน นะครับก็พระเจ้าอยู่หัวก็ทำการตรวจให้ฟรีฮะ ซึ่งก็ไปตรวจทั้งแรงงานต่างด้าวตรวจทั้งคนไทยด้วยในบุคคลที่เสี่ยงพื้นที่ที่เสี่ยง นะครับกระจายรถไปตามจุดต่างๆเพื่อทำการตรวจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ นำรถมาตรวจให้ฟรีนะเครื่องไม้เครื่องมือยานะก็ตรวจให้ฟรี นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะเข้ามาประเทศไทยก็ประมาณ ราวเดือนกุมภาพันธ์นะไปจนถึงเดือนเมษายน แต่ประเด็นที่เป็นไฮไลท์ นะครับในวันนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างในภาพรวม นะครับผมได้เดินทางไปบนดอยนะไม่ว่าจะเป็นม่อนแจ่มแล้วก็อีกหลายม่อนทราบว่าตอนนี้นะฮะก็ บนม่อนแจ่มนี่ผมไปมาเองนี่ก็เหมือนป่าช้าเลย นะครับเงียบกริบเลย นะครับสถานการณ์ค่อนข้างจะแย่หลังจากที่คนคนเดียวฮะ ไปเที่ยวช่วงเขาดาวซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าเขาดาวอยากจะเป็นตัวการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จะสร้างความเดือดร้อนในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เงียบกริบ นะครับบนม่อนแจ่มก็มีคนแต่น้อยมากทั้งที่เป็นวันหยุด อากาศดีมากนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้แย่ครับ คนหายเกลี้ยงเลย นะครับเพราะคนคนเดียวที่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ นะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนในช่วง เทศกาล ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ยาวเลยทีนี้ นะครับแล้วก็จะมีคราวนี้ก็มีเน็ตไอดอลขึ้นไปบริจาคสิ่งของในยามที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขามีคำสั่งห้ามจัดวันเด็กแต่ก็ยัง ขึ้นไปที่เชียงใหม่ ไปตามแนวชายแดนนะครับทำให้หมู่บ้านตามแนวชายแดนที่บริเวณใกล้เคียงที่เข้าไปบริจาคเดือดร้อนกันหนัก นะครับต้องปิดหมู่บ้านกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจว่าเด็กเหล่านั้นติดโควิด สิบเก้า หรือไม่ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าไม่ควรทำ นะครับ นี่คือปรากฏการณ์นะครับโดยภาพรวมในหลายจังหวัดโดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยก็ถูกยกระดับพื้นที่จากเดิมพื้นที่สีเขียวกลายเป็นสีส้มแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า สถานการณ์ตอนนี้เชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวเงียบกริบเลย นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์จะไม่มีการเคอร์ฟิว นะครับคนก็ออกจากบ้านน้อยส่วนมากก็ขับรถกลับบ้านไปดูพื้นที่นั้นพื้นที่ก็ขับบ้าน นะครับดีเจ้าที่เขาไม่ปิดสถานที่ท่องเที่ยวฮะ แต่ตอนนี้กิ่วแม่ปานปิดแล้วนะครับเฉพาะบนยอดดอยอินทนนท์ นะครับแล้วก็ศาลสวนพฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ย ก็ปรากฏว่าปิดเหมือนกันมีคนที่ไปเที่ยวสถานบริการแล้วไปเที่ยวจุดนั้นม่อนจงม่อนจอดปิดหมดเลย นะครับ เสียหายหมด นะครับแต่ผมเรียนไว้แล้วฮะแล้วก็สาเหตุหลักๆก็เกิดจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นก็ยังจัดการประกวดนางงามจัดงานฤดูหนาว นะครับจัดถนนคนเดินแล้วก็ไม่ให้เอกชนหยุด ไม่ให้สถานบันเทิงหยุดเขาดาวก็บอกให้ปิดเที่ยงคืนก็ไม่ปิดละเมิดก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวยาว ติดกันวุ่นวะวุ่นวายในหลายจังหวัดก็เจอในลักษณะเดียวกันแบบนี้ นะครับแต่ต้องน่าตำหนิก็คือว่าหลังจากเขาดาวผ่านมาแล้วก็ยังมีพวก บอกว่าใจบุญนะแต่กลับไปสร้างปัญหาให้กับเด็ก นะครับในบนดอยตอนนี้เขาเดือดร้อนกันไปทั่วเลยนะครับเดือดร้อนกันไปทั่วเลยจริงๆผมคนเชียงใหม่ อยู่บนดอยเดินทางตลอดเดือดร้อนกันจริงๆนะครับเพราะว่าพอขึ้นไปเนี่ยคนข้างล่างอ่ะนำโรคขึ้นไปพอเป็นแบบนี้เป็นข่าวโอ้โหเขาปิดหมู่บ้านกันหมดเลยเดือดร้อนกันหมด ยิ่งลำบากมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ประเด็นไฮไลท์นะก็คือเรื่องของคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็หลายรอบแล้วคุณอนุทินเนี่ยนะฮะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมานะครับก็คราวนี้ก็บอกว่าจะ มีการหารือกับหมอเพื่อที่จะ ทำการรักษาคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มาจากต่างประเทศ นะครับเป็นคนไทยนะ ที่ลักลอบหนีไปทำงานดังหม่องคาสิโนลักลอบเล่นคาสิโนเล่นการพนันในประเทศไทยคือจะรักษาให้แต่รักษาไม่ฟรี นะครับคนส่วนใหญ่ก็บอกดีจะได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับแล้วก็ถูกจับกุมไปแล้วก็ไม่ต้องรักษาให้ฟรีคนหนึ่งเนี่ยจะใช้เงินประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท นะครับแต่รัฐบาลไทยเนี่ย นะครับก็จะทำการรักษาให้ฟรีทุกคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรถตรวจนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านก็ส่งรถส่วนพระองค์นะครับไปทำการตรวจทุกคน ถามว่าคุณอนุทินทำได้ไหมที่ไปปรึกษาหาหมอ นะครับว่าจะไม่มีการ รักษาให้ฟรีอีกต่อไป รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในระยะที่ผ่านมาในมาตรา สี่สิบเจ็ด บุคคลย่อมมีสิทธิ ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ นะครับอนุสองบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามกฎหมาย บัญญัติ และอนุสาม บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากภาครัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับและ มาตรา สี่สิบแปด สิทธิของมารดาในช่วงก่อนและหลังคลอดบุตรได้รับการคุ้มครองนะครับช่วยเหลือตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลที่มีอายุเกินหก สิบปีและไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสม จากภาครัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ นั่นหมายความว่าอย่างไรนะเฉพาะมาตรา สี่สิบเจ็ด อย่างเดียว อนุสามเนี่ยก็คงสะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่คุณอนุทินคิดเนี่ยทำไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วมันคนละกรรม คนละวาระ คนละกรรมหมายความว่าไงนะมันคนละการกระทำ นะครับ ไปเล่นการพนันมีความผิดโทษฐานการพนันนะครับผิดพรบอะไรพรบควบคุมโรคนะครับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท นะครับที่ผ่านมา ทราบจากผู้สื่อข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับปรากฏว่ามีคดีเกิดขึ้นแบบนี้เล่นการพนัน นะครับแล้วก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วย ศาลทำอย่างไร ศาลจำคุกฮะบางคนที่ไม่ติดโควิด สิบเก้า คนติดก็ไปรักษานะครับรักษาก็ต้องมาติดคุกนะฮะคนที่ ไม่ติด โควิด สิบเก้า ศาลจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาเลย นะครับสิ่งอันนี้มันมันคนละกรรมคนละการกระทำสิ่งที่คุณอนุทินนะจะไปปรึกษาหมอบอกว่าจะรักษา แต่ว่าต้องจ่ายค่ารักษาเองคนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทเนี่ยนะทำตามกฎหมายได้ไหมตามรัฐธรรมนูญได้ไหมไม่ได้ นะครับต้องรักษา นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนไทยที่ไปทำงานยังคาสิโนยังพม่าลาวเขมร แล้วลักลอบออกไปแล้วลักลอบเข้ามานะครับต้องเอารถทหารไปรับสร้างความเดือดร้อนกันไปทั่วเนี่ยต้องเอามาเข้าสู่ ศูนย์กักโรคเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าเกิดป่วยขึ้นมาแล้วรัฐบาลปฏิเสธการรักษาฟรีได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรมันระบุในรัฐธรรมนูญไว้ พวกที่เล่นการพนันอยู่ในประเทศพวกกระทำความผิดตามกฎหมายรวมคนหมู่มากไม่ว่าจะเป็นม็อบคนใดคนหนึ่งม็อบสีไหนสีหนึ่งนะครับม็อบราษฎรที่สร้างความเดือดร้อนดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ตามสมมุติว่าเขาป่วยขึ้นมา โควิด สิบเก้า ขณะชุมนุมแล้วเกิดป่วยขึ้นมา ภาครัฐปฏิเสธที่จะไม่รักษาได้ไหมไม่ได้ นะครับภาครัฐต้องไปเรียกเงินจากเขาได้ไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือว่า ปฏิเสธการรักษาไม่ได้ต้องรักษาพยาบาลให้เขาฟรี นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นหลักที่ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบบางเรื่องก็มันก็เป็นสะใจนะ แต่ความจริงความสะใจก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่สามารถทำได้ฮะไม่สามารถทำได้จะทำได้ต่อเมื่อต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะแก้ไขว่าเป็นแบบนี้ถ้ากระทำความผิดเพิ่มเป็นอนุห้าขึ้นไปนะเว้นแต่อะไรประมาณนี้เว้นแต่บุคคลที่ลักลอบหลบหนีไปยังต่างประเทศ เว้นแต่บุคคลที่ลักลอบกระทำความผิดตามกฎหมาย ภาครัฐมีสิทธิ์ที่จะไม่รักษาพยาบาลฟรีได้อันเนี้ยนะแต่วรรคนี้มันไม่มีคือวรรค อนุสี่มันไม่มีพอไม่มีปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือว่าต้องว่าไปตามอนุสามนะต้องรักษาถ้ามีโรคร้ายแรงต้องรักษาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะครับอายุมากอายุน้อย ต้องรักษาพยาบาลให้เขาฟรีเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐนะความคิดเรื่องความสะใจนะมันก็เป็นคนละเรื่องแต่ความจริงก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงฮะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนถ้าเป็นคนไทยนะครับก็ต้องรักษาพยาบาลฟรีถ้าเป็นต่างด้าว นะครับไม่สามารถที่จะ มีเงินรักษาก็เป็นผู้ป่วยอนาถาภาครัฐก็ต้องจัดการแก้ไขเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ นะครับเป็นบทบัญญัติทางกฎหมายที่ใช้ในการปกครองนะครับที่เหมือนกันทุกคนไม่ว่าท่านจะเป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรถ้าอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ภายใต้โพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับทุกคนอยู่บนกฎหมาย แผ่นเดียวกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นี่นายหลงไปแล้วขึ้นดอยเป็นเป็นตี้เป็นตี้อยู่ อ๋อในในหลงนี่ไผ่มาได้กลางเลยละมาอ๋อเก่งเนอะ ไปถึงผักกองนั้น พา นี่เปียบหมดแล้วนี่ โอ้เหือเปียบหมดแล้วนี่มู่ตั้งแต่ในหลงมานะเนาะโรงเรียนนายหลวงกูสั่งมาทางฮือมาปูฮือเนาะครูกูนายหล่นเอามาฮือ ลูกๆหลังก็ได้เรียนหนังสือตัวเนาะมันก็ควันลุกมันก็เรียนเดี๋ยวนี้เป็นทหารก็มีเนาะเป็นหมอก็มี
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่มี
มันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ท่านก็เลยมา เปิดโรงเรียนนี้ให้
นี่สร้างเมื่อปีไหนครับ
ปีปีสองพันห้าร้ หก
วันนี้ผลิตนักเรียนไปหลายรุ่นแล้วนะครับ
โอ้หลายรุ่นแล้ว
หลายรุ่น
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี่กี่รุ่น
ที่พ่อหลวงบอกว่าคนที่จบจากที่นี่ก็
จบจากที่นี่ก็กลับมาเป็นครูสอนที่นี่
ปริญญาตรีก็มีปริญญาโทก็มีแล้วมีหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ต่อปริญญาเอก
ครับ
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มีเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่ล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปไกล ทำใจให้ร่มๆกันก่อนล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปใหญ่ ฟังทางนี้ก่อน
ไวรัสทำพิษเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ต้องมัวเถียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่า สารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามา จริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ แต่อย่าเพิ่งวีนหาข้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยี สังคมไม่เป็นบาถ้ามีดิจิตอลวัคซีน
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มีเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่
โอ้ย I don't want COVID ติดไม่ติดไม่รู้หรอก หากใครรู้ก็ช่วยบอก อย่าไปฟังคนกลิ้งกลอก เขาไม่ช้ารวมกันเข้ามาฉีดวัคซีน
ต้องนิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิ่งชิ่งชิ่งอยู่ที่บ้านนอนกลิ้งไปสักพัก เพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพิ่มปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริง ไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่ว ข่าวที่มันรั่วข่าวที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้
ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวๆ ทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วว่ามีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆ มีสติตอนเสพข่าว เวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้าน เขามั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้าง อย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง
We can move on together with this song. Just as long you keep my heart strong. We can move on together with this Just as long as you keep my heart strong.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจงพ้นภัยแชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจงพ้นภัยเพื่อวันใหม่